คลิปนี้มาพูดถึงการเกษียณกันบ้างนะครับ พอดีในเพจ Wealth Me Up นะครับเขาบอกว่านะครับ3สิ่งที่ต้องระวังนะครับเมื่อคิดจะเกษียณเร็วนะฮะ นะครับเกษียณอายุ50ต้องมีเงินประมาณ4ล้านนะ เกษียณอายุ60เนี่ยต้องมีเงินประมาณ3ล้าน นี่คือสิ่งที่ ต้องเตรียมหลังเกษียณนะครับเงินที่ต้องใช้2ก็คือต้องหาเงินนะ ต้องทำงานหาเงินให้หนักขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติ นะอายุ 30-50 เนี่ย ลงทุนเดือนละหมื่น นะครับ 30-50 ปีนะลงทุน20 ปีเดือนละหมื่นนะฮะ ก็มีเงินแค่ 4.2 ล้านเอง ตลอดอายุ50 ปี นะคุณคิดดูนะครับอันนี้คือ รู้ก่อนรวยก่อนทำก่อน เกษียณก่อนนะ ถ้าลงทุน30 ปีนะครับจากอายุ30ถึง60 ปีเนี่ยผลตอบแทน 5% ต่อปีลงทุนแค่เดือนละ 3,000 นะ มีเงิน3ล้านตอนอายุ60นะ หลังจากเกษียณก็มีเวลาใช้ชีวิต มีเวลาได้ท่องเที่ยวแต่นะ ผมมีทางเลือก เพิ่มขึ้นมานะครับ ผมเนี่ยอยากเกษียณเร็วนะฮะพอผมอยากเกษียณเร็วเนี่ยไอ้เงินแค่4ล้านเนี่ย ทำไง ก็อย่างที่ผมเคยแชร์ให้ฟังในหลายๆคลิปนะครับ การหาเงิน4ล้านภายใน1ปี2ปี3ปีเนี่ย นะคนอื่นเนี่ยหาเงิน4ล้านภายใน20ปีนะเนี่ย คุณคิดตามแล้วฟังดูให้ดีนะครับคนอื่นเนี่ยหาเงิน ลงทุนเดือนละ 10,000 นะครับ20ปีมีเงินอยู่ 4.2 ล้านเกษียณได้ นะครับแต่วิธีการแบบผมก็คือ ปั้นโครงการนะครับสัมปทานนะฮะเราไปดึงจีนมาร่วมนะครับแค่ค่าคอมก็เกินแล้วนะฮะเงินแค่ 4.2 ล้านเนี่ยแค่ค่าคอมก็เกินแล้วนะครับ นะ อย่าลืมว่าปั้นสัมปทานพันล้านเอาทุนจีนมาร่วมลงทุน ทั้งเรื่องเงินกู้หรือ ขายหุ้นก็ว่าไปนะ ค่าคอมก็เกินแล้ว 4.2 ล้านแสดงว่า ปั้นโครงการแค่ ไม่เกิน5ปีเกษียณแล้วนะ เกษียณแล้วมีเงินเพียงพอที่จะใช้จ่ายแล้วนะครับ นี่คือวิธีการ และเทคนิคกลยุทธ์การเติบโตแบบก้าวกระโดดโดยการหาผู้ร่วมทุนจีนนะครับจะทำให้คุณเกษียณเร็วขึ้นนะฮะ สนใจก็ thaiangelinvestor.com เท่านั้นนะครับสวัสดีครับ